สวนอีกแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งอันอิหยังก็ค่ะ ยอดอันผักอิหยังก็ฮึ เอาผักอิหยัง ผักอิหยัง <laughs> ผักอันนี้ค่ะ ผักอันมะรุม บักคอขี้หุ้มเนาะค่ะเด้อ ต้นมันงามงามค่ะ เอาเม็ดมันมาเพาะ ต้นบักใหญ่สูงท่วมสวนแล้วค่ะ แต่ว่าก็กองมันลงมาให้มันเนิ่งลงมา มันจะเป็นหน่วยให้บ่ค่ะ ไผฮู้ว่ามันจะเป็นหน่วย ให้มันบ่เป็นหน่วย ทายมาแน่ค่ะ <laughs> ต้นมันใหญ่ๆ ค่ะ ต้นมันเปลือปะเตอ เห็นบ่ มีแต่ต้นผักกันตำลึงเด้อค่ะนี่ ไอ้ต้นอันผักหมากอีหยังก็ <laughs> ผักบักมะรุมค่ะ มะรุม แต่ว่าแฟนเพิ่นอยากอันอีหยังก็ค่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดเป็นน้ำชา เพิ่นว่าเขาเจ้าว่าคนญี่ปุ่นเขาเจ้ากินเป็นน้ำชาเนาะค่ะเนี่ย คุณเห็นบ่ค่ะ ต้นนี้ก็บ่ใหญ่ปานต้นนั้นดอกค่ะ แต่ว่าต้นอ้วนขึ้น อ่อนๆ แต่มันจะเป็นหน่วยให้บุญสมบ่ค่ะ เห็นบ่ใบมัน ผักอีหุ่มพันธุ์บ่คือผักอีหุ่มอันสมัยก่อนเฮาเนาะค่ะ ใบใหญ่อยู่ บุญสมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เฮาก็มาเห็นตอนเจ้าของมาปลูกนี่ล่ะค่ะ เพาะง่ายๆ เด้อค่ะ เอาในมันมาแล้วก็เพาะง่ายๆ แต่ว่าหน้าหนาวมันสิอยู่ให้บุญสมบ่ มันสิตายบ่ค่ะ หลายๆ บุญสมปลูกห้าหกเจ็ดต้นค่ะ หกต้นเจ็ดต้นพุ่นละเนาะค่ะเนาะ อันสวนนี่ก็ปลูกผักอีหุ่มนำ ปลูกหลายๆ ชนิดค่ะ ไปเด้อจ้าเด้อ